ตอนนี้นะครับหน้าตาก็จะเหมือนกับเหยื่อกระปุกที่เราซื้อกันแล้วนะครับ ดูนะครับ ทั้งสีทั้งเนื้อนะครับ หัวใจหลักจริง ๆนะครับ ของการทำเหยื่อแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะตีแม่น้ำเนี่ยคือไข่นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ไข่วัวนะครับ
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนย่าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
วันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการทำเหยื่อปลากดที่ผมชอบใช้ตกในแม่น้ำเมย แล้วก็ฝายต่างๆนะครับ แต่นะครับครั้งนี้จะพิเศษกว่าทุกครั้งก็คือ จะใช้นี่นะครับ นี่นะครับ ปลาจากลำห้วยนะครับ เป็นส่วนผสมหลักนะครับ นี่นะครับคือปลาที่หามาได้นะครับ จะเป็นปลาใช้เหล็กแหลมยิงนะครับ ก็ดูในคลิปได้นะครับ ที่ไปค้นฟ้าคว้าดาวกันมานะปลาในลำห้วยก็จะเป็นนี่นะครับ เขาเรียกว่าปลาน้ำบี้นะครับ นี่นะครับ มีปลาน้ำบี้ปลาขี้ขมนะครับ อันนี้ปลาพวงครับพวง นี่ก็มีนะครับ ก็พวกเนี้ยคาวนะครับ ผมจะพยายามไม่ล้างน้ำแล้วนะครับ ก็คือจะเอาเมือกเขาไว้ ก็จะขอดเกล็ดนะครับ ขอดเกล็ดเอาขี้ออก เพราะอะไรถึงขอดเกล็ดนะครับ ถ้าไม่ขอดเกล็ดเนี่ย มันก็จะจับตัวกันเป็นผลึกนะครับ เพราะเกล็ดปลาน่าจะรู้อยู่เนาะ ถ้าใครทำปลานะครับ มันจะจับกันเป็นผลึกปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ก็ไม่ work แล้วไส้ปลานะครับ เวลามันเน่าเนี่ย มันจะทำให้เหยื่อของเราอ่ะ เก็บได้ไม่นานนะครับ นอกจากจะทำปุ๊บใช้หมดเลยอะไรเงี้ย งั้นโอเคนะ ถ้าเอาทั้งขี้นะ แต่ถ้าเอาขี้หมักไว้นะครับ เป็นเหยื่อหมักในกระป๋องเนี่ย รับรองครับ มันจะออกความเน่าขึ้นมา พอเหม็นเน่ามากๆเนี่ย เดี๋ยวก็เสียนะครับ เก็บได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะใช้ด้วย เก็บด้วยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ ให้มันได้คุณภาพเนี่ย นี่นะครับ ยืนยันทฤษฎีที่ผมบอกนะครับ ว่าจริงไม่จริงดูนะครับ ขี้ปลานะครับ มันจะทำให้พุงตรงเนี้ยย้วยหมดนะครับ เหมือนจะเละนะครับ เราต้องเอาขี้ออกนะครับ ไม่งั้นเวลามันไปอยู่ในเหยื่อปลา เวลาเราปิดหมักไว้นะครับ มันก็จะมีผลเหมือนกันนะครับ มันจะทำให้กลิ่นน่ะไม่ได้คาวพอนะครับ มันจะกลายเป็นกลิ่นแบบเน่าๆแทนนะครับ นี่นะครับ ไส้ปลาจะเละหมดแล้วนะ นี่นะครับ เราต้องการความคาวนะครับ เราไม่ได้ต้องการความเน่า ก็จะใช้วิธีนี้นะครับ เอาขี้ออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสับเนื้อกัน ก็จะทำแบบนี้นะครับ จนกว่าจะหมดกระมังนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ผมก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ <laughs> โคตรนานเลย นี่นะครับ อันนี้ เนี่ยครับเอาเกล็ดออกหมดแล้วนะแล้วก็นี่นะครับ ก็ที่เอาออกนะครับก็จะมีแค่เกล็ดนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราสับนะครับมันจะไม่ละเอียดดูนะ แล้วเวลาเราขอดเนี่ยมันจะเป็นผลึกนี้นะครับเกาะกันเป็นแน่นเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับเป็นเกราะป้องกันของปลานั่นแหละนะครับเกล็ดแล้วดูขี้นะครับที่ว่า บอกว่าทำไมต้องเอาออกนะครับเวลาอยู่ในกระปุกเหยื่อนานๆนะครับดูนะครับมันจะเละเทะอย่างนี้นะครับด้วยความเป็นขี้เนี่ยแล้วมันจะเกิดกลิ่นเหม็นเน่านะครับเน่าแบบว่า เน่าแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ก็ใครที่เคย ทำปลานะครับก็จะทราบกันดีนะครับผมมานั่งวิเคราะห์ดูแล้วมันไม่สมควรนะครับมันจะเสียของนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้วัตถุดิบต่อไปก็คือไขวัวนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับใช้ได้หมด หัวเหอหางคีบนะครับได้หมดเลยที่เอาออกก็มีแค่เกล็ดกับขี้นะครับ แล้วถ้าใครนะครับอยากดูคลิปนะครับ ยิงปลาเล็กโดยใช้เหล็กแหลมเหล็กมือโดยเฉพาะนะครับดูช่องวินซูชิได้เลยนะเอ้ยวินเมืองชอดนะครับแต่วินขายซูชินะครับปลาไซส์นี้นี่ถ้าเอาไปทำซูชิของวินน่าจะได้นะ แค่นี้ยังไม่ได้นะครับต้องเอาให้แบบเละเลยนะครับให้มันเป็นแบบยุ่ยไปเลย เทคนิคอย่างนะครับก็คือ ตอนที่ทำสับปลาเนี่ยนะครับก็คือเอาขี้ออกแล้วเกล็ดออกแล้วนะครับผมไม่ล้างน้ำซ้ำแล้วนะครับดูนะครับว่าจริงไหมนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเศษหินนะครับอันนี้คือทำแล้วนะครับก็ จะไม่ล้างซ้ำนะเพื่อให้กลิ่นคาวเนี่ยยังคงอยู่นะเหมือนที่บอกไป เราลองมาดูนี่นะครับว่าจริงไหมที่ผมบอกนะว่าไม่ให้สับขี้รวมเพราะอะไรนี่นะครับแค่เนื้อปลาเนี่ยมันก็จะเละๆนะครับเป็นน้ำเห็นไหม นี่นะครับถ้าใส่ขี้เข้าไปด้วยนะครับมันจะเละยิ่งกว่านี้นะครับและเหยื่อเรานี่แหละจะยุ่ยนะครับจะไม่ค่อยติด สายเอ็นหรือตัวเบ็ดสักเท่าไหร่นะครับเวลาไปตกนะครับนี่นะครับ แค่เนื้อปลานี่ก็มันมีน้ำอยู่แล้วนะครับมันก็จะฉ่ำอยู่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสับอีกที่เหลือนะครับก็ยังมี อีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ นี่นะครับเราก็สับกันสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้กองขนาดนี้ นี่นะครับกอง นี่เดี๋ยวเราจะเอาไขวัวนะครับ มาผสมเข้าไปแต่ต้องสับให้เละก่อนนะครับแล้วก็ผสมเข้าไป แต่น่าจะในวิธีการของผมก็คือผมคงจะไม่ เอามาสับรวมกันนะครับก็คือ เขียงมันไม่พอ วิธีง่ายๆนะครับก็ นี่นะครับเอาไขวัวนะครับใส่กระมังนะครับ เอาไขวัวสับให้เละนะครับสับให้เละใส่ถังสีก็ได้นะครับที่เราจะหมักเหยื่อเนี่ยนะครับนี่มันเยอะนะครับเต็มล้นไปแล้วนะครับเราก็ สับตัวนี้ให้เละนะครับแล้วก็เอาไปใส่ในถังสีพอใส่ในถังสีปุ๊บเราก็มาสับไข่วัวนะครับใส่ในถังสีแล้วก็ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับไม่ต้องมาสับนะครับเพราะว่ามันเยอะเนาะอันนี้ก็คือสายแม่น้ำนะครับสายแม่น้ำก็จะประมาณนี้นะครับทำน้อยเนี่ยไม่พอใช้นะครับแม่น้ำน้ำพัดแรงนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับเราจะไม่พอใช้เราต้องทำเยอะๆไว้ก่อนก็ใส่ในถังสีแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงแล้วก็เอานุ่นนะครับเข้าไปผสมในนั้นเลยนะครับเดี๋ยวจะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวจะนี่เลยนะครับสาธิตในนี้จะดูง่ายกว่าเดี๋ยวล้างนี่ก่อนนะครับนี่มันมีเศษหินนะครับผมถึง ไม่ทำอะไรกับมันเนื่องจากว่าทำไปแล้วเนี่ยกลัวเรื่องของกลิ่นปลาจะหายนะครับมาเดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไปดีกว่า
อันนี้นะครับเป็นไขมันวัวนะครับ ไขเลวนะ ก็คือที่ไปย่างกินไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเอาไปคั่วไปทอดมันก็จะละลายกลายเป็นน้ำมันไปเลยนะครับ เราก็เอามาต้มเพื่อที่จะเอาส่วนนี้เป็นไข่นะครับ เวลาเราทำเหยื่อปลากดนะครับ มันก็จะมีมันออกมา แต่ของผมเยอะหน่อยนะครับ เป็นหม้อเลยหม้อใหญ่มากนะครับ พอดี ได้มานะครับ ก็จัดไปเลย พอเราต้มเสร็จนะครับ การเก็บรักษาไม่ยากครับ เราต้มเสร็จเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ นะครับ มันก็จะไม่ เสียหายไม่แปรสภาพไปทางไหนมากมายนะครับ
นี่นะครับไข่วัว ไข่วัวก็จะเป็นไข่จริงๆนี่นะครับเป็นไข่แบบนี้เลยอันนี้สามารถขยำได้เลยนี่นะครับ ไม่ต้องสับแล้วนะครับอย่างนี้ไข่แบบนี้นะครับ เป็นน้ำมัน นี่นะครับจะไม่เป็น นี่นะครับเวลาเจอความเย็นเจอ ในน้ำนะครับเวลาลงน้ำเนี่ยแม่น้ำนะครับใต้แม่น้ำเนี่ยมันจะเย็นอยู่แล้วนะครับไข่พวกเนี้ย มันก็จะเกาะนะครับ แล้วก็ละลายได้ไวถ้าไข่แบบนี้นะแต่ถ้าเป็นไข่ด้านๆนะครับมันจะมีอยู่นะผมเห็นอยู่แต่ต้องสับนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนน้ำมันอะนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ โอ้ด้านในน่าจะเป็นไข่แบบหนึบๆแล้วล่ะ อันนี้เป็นไขมันด้านนอกนะครับ ส่วนปริมาณนะครับก็กะให้พอสมควรแล้วแต่ชอบแล้วกันว่า ใครจะเจอหมายสภาพแบบไหนนะครับ ก็เอาให้มันแบบ พอเหมาะพอควร ถ้าใส่เยอะเกินนะครับมันก็จะเป็นไข่ติดมือเยอะนะครับ แล้วก็ พวกกลิ่นปลาต่างๆเนี่ยก็จะออกช้านะครับ ถ้าใส่น้อยเกินนะครับ นุ่นก็จะไม่เกาะตัวอีกนะครับเวลาอยู่ใต้น้ำนะครับเวลาเหยื่อตีลงน้ำเนี่ยมันจะแตกง่ายเกินไปนะครับ ก็ลองประมวลดูว่าที่ที่เราไปอ่ะนะครับมันใช้ ควรที่จะใช้แบบเหนียวหรือว่ายังไงนะครับแต่ควรที่จะต้องให้แตกตัวนะครับไม่ใช่ว่าแน่นจนแบบไม่ฟุ้งถ้าไม่ฟุ้งเท่ากับว่าเหยื่อตกอยู่กับที่แล้วกลิ่นไม่ไปนะแม่น้ำทั้งสายแล้วเป็นน้ำไหลด้วยเนี่ยกลิ่นมันไม่ไปนะครับ ก็หัวใจมันก็ต้องหัวใจสำคัญเนี่ยก็คือจะต้องให้มันฟุ้งไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นไข่หนืดแล้วครับนี่ข้างในจะเป็นไข่แบบเหนียวๆแล้วนะครับไม่ได้เป็นเหมือนไขมันแล้วนะเดี๋ยวจะลองสับกันดูนะครับ อันนี้เอาไข่ด้านนอกออกก่อน ไข่พวกนี้ต้มไว้นะครับ มีคลิปอยู่นะครับนี่นะครับข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับจะหนึบหน่อยอันนี้นะครับควรที่จะต้องใช้เป็นองค์ประกอบด้วยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ยึด ในเรื่องของเส้นใยได้ดีมา ว่าแล้วเราก็ลุย วันนี้งานมือเละนะครับ เละไปแล้วเละหมดเลย แต่ไข่วัวเนี่ยมันจะมีกลิ่นของมันนะครับมันจะหอมนะ ตอนนี้นะครับเราก็สับไข่เนี่ยจน เป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับก็ที่มันเป็นกากนะครับก็จะมีอยู่เป็นเยื่อแบบนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะมีเป็น แบบนี้บ้างนะครับปล่อยมันนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาเจอน้ำพัดนะครับมันจะได้ฟุ้งๆไปบ้างนะครับ นี่นะครับเราก็ใส่เข้าไปเดี๋ยวเราก็ โกยเข้ามา ถ่ายคนเดียวนะครับก็จะลำบากหน่อย ใครที่ชมคลิปนี้นะครับเวลาโฆษณาขึ้นก็ฝากดูโฆษณาด้วยนะจ๊ะ น้องจะได้ตังค์ด้วยนะ ได้ตังค์จาก YouTube นะครับไม่งั้นยังไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ ก็ถ้าชอบนะครับก็ฝาก กดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนด้วยนะครับก็จะมีหลาย playlist ที่สร้างไว้มีทั้งดำน้ำยิงปลาตกปลานะครับขี่ม้านะครับ แล้วก็สาระต่างๆนะปลูกหญ้าเพงโกล่านะครับ อันนั้นก็เป็นเงินนะครับก็ลองศึกษากันได้นะครับการลักน้ำนะครับ ก็ขยำขยำกันเข้าไปเดี๋ยวเราจะเอานุ่นใส่แล้วนะครับ ผมว่าน่าจะโอเคนะระหว่างไข่กับ ปลานะครับ เพราะว่า ในตัวปลาเนี่ยมีน้ำนะครับจะมีน้ำอยู่แฉะๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ ในความรู้สึกผมนะ น่าจะต้องเพิ่มไข่อีกหน่อยนะครับ รู้สึกเหมือนไข่จะน้อยไป นี่ครับมันก็จะเป็นชิ้นแบบ นี่นะครับเดี๋ยวมันจะเละขึ้นไปอีก step หนึ่งเวลาเราคลุกกับนุ่นนะครับเพราะเวลานุ่นคลุกนะครับเราต้อง นวดนวดให้มันเข้ากันนะครับมันก็จะหนึบ ดูนะครับ นี่ ขยำไปเลยไม่ต้องไปสับนะครับเพราะมันเละอยู่แล้วนะครับเละกับเละเจอกัน ก็ยำยำยำเข้าไป แต่ในความรู้สึกผมว่าผมยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับก็คือถึงบอกนะครับว่ามันไม่ตายตัวนะครับ ขนาดปลาเนี่ยไม่ได้ล้างนะครับปกติเนื้อปลาเนี่ยถ้าล้างแล้วเนี่ยมันจะดูดน้ำอันนี้ ไม่ได้ล้างนะ มันก็ยังแฉะนะครับด้วยความเป็นเนื้อปลานะครับมันไม่หนืดนะเนี่ยยังเละอยู่นะครับ ดูนะครับ น่าจะต้องใส่ไข่เข้าไปเพิ่มนะครับไม่พอยังไม่พอนะครับ ค่อยๆเติมเข้าไปนะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับ ค่อยๆเติมเข้าไปจนกว่าเราจะพอใจว่ามันโอหรือยังนะครับไข่เคยนะครับเป็นไงบ้างนะครับเนี่ยบี้ได้เห็นไหมนี่นะครับ เราก็ค่อยๆดูไปแล้วกันมันเป็น วิธีทำเนาะ ก็เอาให้ดีครับเวลาไปตกเนี่ย ถ้าเละอย่างนี้นะครับน้ำพัดนะครับถ้าอยู่กับนุ่นเนี่ยน้ำพัดนะครับพวกนี้จะไม่ติดกับนุ่นแล้วมันจะไหลไป คือเข้าใจอารมณ์ไหมความเป็นไข่อ่ะคือมันจะต้องติดนะครับจะต้องอยู่กลิ่นจะต้องอยู่แล้วก็จะต้องทนนะครับ ถ้าถามว่าเละๆอย่างเงี้ยพอเอานุ่นใส่เข้าไปนะครับมันจะไม่ค่อยเกาะนะครับเนื่องจากว่าไม่มีไข่นะมันเป็นน้ำเนี่ยพอเจอน้ำพัดปุ๊บจะเหลือแต่นุ่นนะครับแต่พวกกลิ่นเหยื่อหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่เหลือนะครับมันจะไปกับน้ำหมดนะครับมันจะกลายเป็นแต่นุ่นเพียวๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมพึงพอใจแล้วในเหยื่อที่ผมทำไว้นะครับในการคลุกเคล้าให้เข้ากันเนี่ยแล้วถามว่านะครับถามว่า ความพึงพอใจผมอยู่ในระดับไหนพิสูจน์ได้ยังไงนะครับเพราะคนดูก็อาจจะถามว่า เฮ้ยเอ็งรู้อยู่คนเดียวข้าไม่รู้กับเอ็งเลยไอ้นู่ก็ง่ายๆนะครับมานี่ ทำอย่างนี้นะไอ้เพ่ นี่ครับ นี่นะ ปล่อยมันไหลครับ หนืดไหม ปล่อยมันไหลนะครับ มันหนืดใช่ไหมดูนะครับดูความเกาะนิ้วนะครับ ถ้ามันเป็นไข่แล้วมันจะลงช้าอย่างนี้นะครับนี่ไม่ยอมลงนะ นี่แสดงว่าโอเคนะครับ แบบนี้นะครับใช้แบบวิธีบ้านๆนะไม่ต้องไปใช้ทฤษฎีอะไรมันเยอะนะครับเราไม่มีเครื่องอะไรมาวัดค่านู่นค่านี่ค่านั่น เราใช้ความรู้สึกของเรานะครับดูนะครับนี่นะครับกว่ามันจะลงเห็นไหม นี่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวดูมันเกาะนิ้วนี่นะครับอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่น่าพอใจแล้วแหละนะครับเป็นเครื่องชี้วัดได้ว่ามันเกาะตัวกันแน่นเห็นไหมมันเกาะตัวกันแน่นเวลามันลงกันเป็นก้อนแล้วก็ นิ้วเรามันก็ไม่ยอมลงโอเคอย่างนี้นะครับถือว่าสอบผ่านจากทีแรกที่มันเละๆเทะๆนะครับแล้วก็ไม่ค่อยหนืดทีนี้เราจะมาปั่นงิ้วปั่นนุ่นกันนะครับ
การปั่นนะครับผมก็ได้ อันนี้นะครับนี่คือวัสดุที่เราจะใช้นะครับ1ตะกร้านะครับ2นี่นะครับเล่นเหยื่อนุ่นก็ต้องใช้นุ่นแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูว่าการปั่นนุ่นให้ฟูนะครับทำยังไงณขณะนี้นะครับเราก็ได้อุปกรณ์แล้วนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับก็คือใช้ไม้มาทำเป็นกากบาทนะครับสำหรับผมเนี่ยก็คือ จะมีการเหลาตรงนี้บากเข้าไปนะครับสำหรับไม้ตัวนี้นะ บากตัวนี้เข้าไปแล้วก็ ผ่าแฉกตัวนี้นะเพื่อที่จะหนีบได้ง่ายเพราะอะไรนะครับไม้จะไม่แตกมากนะครับถ้าเราบากตัวนี้ไว้นะครับ บากณจุดนี้นะครับสองด้านเลยแล้วตัวนี้ก็หนีบไว้นะครับหนังยางรัดนี่นะครับ ไม่ได้ยากนะ มาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอานิ้วนะครับ ใส่แล้วเราก็จะปั่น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 อย่างนี้นะครับปั่นปั่นปั่นให้มันฟูนะครับแต่ต้องปิดหน้านะครับฝุ่นนะครับ ดีที่สุดนะครับปิดหน้าไว้มันจะเป็นฝุ่น มาลุยนะครับ เดี๋ยวหลายๆคนจะไม่รู้ อันนี้คือวิธี save ทั้งหมดนะครับสุขภาพด้วยนะใครที่แบบเพราะว่า ไอ้นุ่นเนี่ยมันจะมีนี่นะครับมันจะเป็นละอองครับกล้องจับไม่ได้มั้ง มันจะเป็นละอองนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นนะครับใครที่ บางคนก็อาจจะแพ้นะครับ หรือทีแรกไม่แพ้ทำไปทำมามาแพ้เพราะคลิปนี้นี่ก็งานงอกกันนะนี่ครับเราก็ปั่น เดี๋ยวผมจะขยับกล้องลงมานะครับ ให้เห็นชัดๆว่ามันยังไงนะครับ นี่ ปั่นนะครับ ปั่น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  นี่ครับปั่น นี่โอ้โห ฟุ้งมากก็จะฟูขึ้นมานะครับนี่ มันก็จะฟูขึ้นมาหลังจากที่มันมาแบบอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นงิ้ว ที่นอนเก่านะครับก็นี่เราก็จะเอากาก มาปั่นพอปั่นปุ๊บเนี่ย พวกกากต่างๆนะครับก็จะลงข้างล่างเห็นไหมหนักๆนี่นะครับเห็นไหม พวกเศษพวกนี้นะครับอย่างเงี้ยจะตกแล้วมันจะฟูนะครับ พอฟูแล้วเราทำไงนะครับก็เอาไปใส่นี่นะครับ ใส่เข้าไป แต่นี่ยังไม่พอหรอก ต้องปั่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปั่นแบบนี้ จนกว่า จะเป็นที่น่าพอใจนะครับก็คือ ใช้วิธี วิศวะไก่อีกแล้วนะครับก็ค่อยๆขยำขยำเจ้านี่นะครับขยำนวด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 เข้าไปจนกว่ามันจะหนืดนะครับ ปั่นปั่นปั่นเรามาปั่นปั่นปั่น แล้วมันฟูเนี่ย ต้องมานั่งปั่นอย่างเงี้ยนะครับเหงื่อแตกหมดแล้ว ตั้งแต่สับปลาดูนะครับมันขึ้นเลยเหงื่อ ลุย อยากตกปลานะครับก็ต้องอย่างนี้แหละ อยากได้ของดีก็ต้องทำเอง นี่นะครับเราก็ เอามา คลุกเคล้าแบบนี้นะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยเห็นบางสูตรนะครับที่เขาใช้ก็เขาจะสับก็มีนะสับให้มันแบบ เป็นเนื้อละเอียดนะครับแต่แบบนั้นอ่ะ เวลาเราถ้ามันเป็นละเอียดจริงๆนะครับในกรณีที่น้ำไม่ไหลนะมันก็ใช้ได้นะเท่าที่ผมวิเคราะห์ดูนะแต่ถ้า เราจะเอาไปตกน้ำไหลแบบแม่น้ำเนี่ยครับที่ผมจะไปตกเนี่ยคือเป็นแม่น้ำเมยนะครับชายแดนไทยพม่าแบบเนี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะยากเพราะดูนะครับถ้าเราสับปุ๊บเนี่ยมันจะดึงขาด ขนาดนี้เราไม่ได้สับนะ นี่นะครับเพราะว่าเวลาเราพันจริงๆอ่ะเราจะต้องหมุนให้มันติดสายเอ็นนะครับสายเอ็นเบ็ดเนี่ยถ้าเราไปสับนะครับมันก็จะไม่มีเส้นใยที่เกาะเกี่ยวกัน ขนาดนี้แบบไม่ได้สับนะมันยังดึงหลุดกันง่ายเลยนะ นี่ครับเดี๋ยวก็จะขยำไปเรื่อยๆนะครับ โดนก้างปลาถามว่าไอตอนสับนะครับตอนสับปลาเนี่ยสับให้ละเอียดนะครับไม่งั้นตอนมาคลุกเนี่ย ก้างปลานะครับ อันนี้เหมือนจะขาดไข่ไปหน่อยนะไข่เหมือนแบบ จะน้อยไปนะครับเนี่ยรู้สึกในความรู้สึกนะแต่มันก็เหมือนจะ โอไม่โอเดี๋ยวต้องเทสดูนะครับ อ๋อประเด็นสำคัญนะครับ ที่อยากจะฝากไว้ในการทำก็คือ1นะครับ อุปกรณ์ต่างๆรวมถึงตะกร้านะครับเมื่อกี้ตะกร้าของผมเนี่ยมีกลิ่นน้ำยานะครับซักผ้า ใช้ไม่ได้นะครับต้องห้ามนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนมาใหม่แล้วก็มือนะครับ ถ้าในขณะที่เรากำลังทำเหยื่อปลากดเนี่ยหรือผสมเหยื่อตกปลาต่างๆนะครับอย่าให้มือมีกลิ่นอย่างอื่นบางท่านดูดบุหรี่นะครับมีกลิ่น ยาเส้นนะครับติดมือ ก็มีผลเกี่ยวกับ ปลาเหมือนกันควันบุหรี่นะครับนั่งคุกไปด้วยดูดบุหรี่ไปด้วยควันเข้าไปนะครับกลิ่นเปลี่ยนปลาก็ไม่กินนะครับอย่างนี้เหมือนกันถ้าเราใช้อะไรที่มันมีสารเคมีหรือมีกลิ่นที่มันแปลกเข้าไปนะครับปลาไม่กินนะครับเหมือนที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นใช่ไหมว่า ฟอร์มาลีนนะครับไส้ปลาที่ผมไปบอมยิงปลาบู่เนี่ย มันมีสารฟอร์มาลีนอยู่ปลาไม่เข้านะครับเหมือนกันนะครับทุกสูตรเลยก็คืออย่าให้มีกลิ่นแปลกปลอม แม่เงียบก่อน นวดโรตีครับนวดโรตี ใส่ไข่ไหมจ๊ะ นี่ครับเข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆตอนนี้นะครับหน้าตาก็จะเหมือนกับเหยื่อกระปุกที่เราซื้อกันแล้วนะครับดูนะครับทั้งสีทั้งเนื้อนะครับ หัวใจหลักจริงๆนะครับของการทำเหยื่อแบบนี้นะครับเพื่อที่จะตีแม่น้ำเนี่ยคือไข่นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับไข่วัวนะครับเมื่อกี้นะครับผมลองผสมดูแล้วนะครับเหมือนที่เราเห็นกันเนี่ยเหมือนกับว่า มันยังจะแตกตัวอยู่นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เติมมันแห้งไปนะครับเท่าที่ดูแล้วคือมันแห้งไปเพราะว่า คนตกปลาเนี่ยจะวิเคราะห์ได้เลยว่าเอ้ยถ้าขนาดเนี้ย ถ้าโดนน้ำพัดปุ๊บนะครับพวกกลิ่นเนื้อปลาต่างๆนะครับมันจะไปหมดแล้วเหลือแต่นุ่นไว้นะครับ นี่นะครับเราก็มานวดหน้าตาก็จะเหมือนกับที่เขาขายกันแล้วนะครับ กระปุกก็แพงอยู่นะ50 กว่าบาทนะครับ เราก็มาทำกันเองมวลสารที่เราต้องการนะครับ นี่เข้าไปไม่ต้องซื้อเนยนะครับไขวัวนี่แหละ นะครับทั้งไข่ทั้งมันนะครับนี่ เป็นไงหน้าตาโอเคแล้วยัง นี่นะครับ นี่เหยื่อปลากดนะได้ถ่ายได้ไหมเนี่ยมุมเนี่ย นี่นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาบรรจุใส่ถังหมักไว้นะครับเพราะมันชื่อว่าเหยื่อหมักนะจ๊ะ ไม่ใช่เหยื่อสดนี่นะครับแล้วก็
Lum như
ปุ๊บเข้าไป เวลาจะใช้นะครับก็ค่อยเอาออกมาใช้ดีกว่า นี่นะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีปิดฝานะครับจบแต่ตอนนี้จะไม่ปิดเพราะว่ามือมันเลอะนะครับเดี๋ยวล้างมือก่อนก็เอาเป็นว่านะครับทั้งหมดนะครับคือ สูตรเหยื่อปลากดที่ทำให้เห็นนะครับแล้วก็วิเคราะห์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำปลาที่มีกลิ่นนะครับคาวมากนะครับพวกปลานาบี้ปลาขี้โขมนะครับปลาแม่น้ำนะพวกนี้กลิ่นคาวนะครับเราก็มาใช้เป็นส่วนผสมนะครับแล้วก็ไขวัวที่ใช้ก็จะมี ไอ้ที่มันเป็นมันนะครับเป็นมันเนี่ยก็เรามาใช้แต่งนะครับให้มัน เหนียวขึ้นนะครับอย่างเงี้ยนะครับก็จะเหนียวขึ้นนะครับนี่นะครับ นี่นะครับความเหนียวมันเนี่ยสามารถพันเอ็นได้แต่เมื่อกี้ที่เราใช้แค่ปลานะครับมันจะ เละมันจะยุ่ยนะครับมันไม่สามารถพันเกลียวแบบนี้ได้เห็นไหมอันนี้นะครับพันเกลียวได้เหนียวเห็นไหม แบบนี้นะครับก็คุณภาพเท่ากับที่เขาขายกันแล้วนะครับก็ ใช้ไข่ที่เป็นไข่ด้านนะครับสับให้ละเอียดใส่เข้าไป นะครับมันก็จะไปปรุงกันอยู่มันก็จะมีเป็นไตเป็นไตบ้างเพราะว่ามันแข็งใช่ไหมเราสับเนี่ย แล้วจากนั้นมาเนี่ย เราก็มาใช้ไข่แบบนี้นะครับไข่ที่เป็นน้ำนะครับเละๆเทะๆแบบเนี้ย เอามาผสมเพื่อให้เนื้อมันเหนียวขึ้นนะครับเพื่ออะไรนะครับให้มันยึดเกาะส่วนไอ้ที่เป็นไตเป็นก้อนนะครับเวลาเจอน้ำเนี่ยกลิ่นที่มันหมักแล้วนะครับมันก็จะฟุ้งกระจายไปเพื่อที่จะให้ปลาบริเวณนั้นได้กลิ่นนะครับก็จะตามมาหาต้นตอ ก็เป็นเหยื่อหมักที่ ทั้งตกแล้วก็อ่อยให้ฟุ้งไปในตัวในเวลาเดียวกันนะครับก็ถือว่า เป็นอะไรที่ประมวลแล้วก็วิเคราะห์มานะครับหลังจากที่ตกปลามานาน ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนด้วยนะจ๊ะถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วอย่าลืมนะครับดูโฆษณาให้น้องด้วยนะจ๊ะเพราะน้องยังไม่ได้ตังค์จาก YouTube เลย